สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนยามมื้อแลงเนาะกำลังสิกินข้าวกับสาวไลเอ๊ะมาเขียบพี่วัดเอามาฝากขอบคุณหลายๆเนาะ FC มาฝาก ขอบคุณพี่วัดเด้อในประกันซื้อกับข้าวถุงละ25 บาท มาจากโรงพยาบาลยำถุงละ50บ่แซ่บบ่
จากงานบ่ทันซิมเบิ่ง
มาสั่งว่า คารุนคารุน นี่ โอ้นสุบวง
จะไปเอามา
มาเด้อพี่น้องทุกคน
เอาซิมเบิ่ง
ชิมแล้วเจ้า
เอาข้าว
แซ่บอยู่
แซ่บบ่
พัก มาพี่น้อง FC บสุขุสุคนเด้อมาเด้อจะมีเลย ทุกคนทุกคนมาเด้อมาเด้อ เดี๋ยวเอาขากล้องมาตั้งวะ อันนี้กระโตกเนาะพี่สลาซื้อให้กระโตกวาย ขอบคุณพี่สลาที่สนับสนุนเราตลอดมานี่เด้ ข่อยเสียวเด้ข่อยเสียวแกงไก่เจ้านี่
เอาไว้รถไว้รถบ่เป็นหยังดอก
เจ้าบ่ใส่บ่
ซิมมาก่อน
เด้อพี่น้อง อร่อยไหม
แซ่บอยู่แกงกะทิ เขียวหวาน
<laughs> เดี๋ยวตั้งขากล้องกับบันหนึ่ง มาเด้อพี่น้องทุกคนเลยคิดฮอด พี่รอพี่เกสรพี่ซาร่ามาเด้อทุกคนที่บริเอ่ยชื่อ กินข้าวนำกันจ้ะ กินแล้วแล้วก็ พากันอัน โอ้ยสมาขาวที่หนาวกินแล้วแล้วก็กินยาแล้วบัดนี้กระเพาะขึ้นเนาะ <laughs> พี่น้องมาเด้อพี่น้อง กินข้าวกับข้าวเราเยอะแยะเลย โอ้ แป๊บหนึ่งเด้อ เราจะใส่กล่องล้างกาหน้าตาสวยพวด ขอโทษขออภัยพี่น้องที่นั่งคัตมาดเพราะว่า มันนั่งยากนะพี่น้องเนาะกระโตกก็สวยๆพี่น้องเลย ขอโทษเด้อพี่น้องเด้อถ้านั่งบ่สุภาพเพราะว่าเฮานั่งเฮาก็ต้องนั่งแบบนี้เพราะว่าเฮานั่งยากพี่น้องเลย ที่นอนเราก็จะประมาณนี้นะคนที่นอนที่กิน แซ่บบ่
แซ่บอยู่
บ่ค่อยเห็นสาวไร่เห็นแต่ข่อยผู้เดียวก็ได้ไป
เบิ่ง
โอ้ยคิดว่าพามีเด้เนาะ
ถ่ายเอาเพื่อเจ้าผู้เดียวพอละ
บ่ กันแหละ ปวดแข้งปวดขาพี่น้อยบรรเทากันได้มาเด้อ กระโตกสวยไหมทุกคน เบอร์สิอ้าง FC ก่อนพี่สลาซื้อให้ ขอบจะบนอนในบนกินซะละเนาะสไลด์ แท็กมันยังสับกึ่มแล้ว มามาพี่น้อง โอ้ยลาบไก่พี่น้องแต่แซ่บดีเลย อันนี้ปลาแห้งแต่เมื่อวานนี้ซื้อมา กินอีกมื้อนี้ความประหยัดของนาง กินแล้วกินอีก แกะเลย ปลาแดกแจ่วปลาแดกมันอยากแซ่บอยู่ แซ่บไหมเขาจะใส่ยังไงอะไร
ปลาร้า
ปลาร้าสับ ปลาร้าสับทุกคนมา ดอก กระเจี๊ยบ อร่อยมาก กินเบิร์ดพูดนี่ ลูกค้าโทรมาทำไม ฮัลโหล
โหลเอ้ย โหล
ได้ยินแล้วว่าจังใดเนาะ
โหลเอ้ยได้ยินบ่
ได้ยินได้ยิน
โหล
โอ้ยเนาะค่ะไม่ได้
เน็ตบ่มีบ่
โทรศัพท์จะมันเป็นอย่างเวลาจะส่งเสียงมามันบ่ได้ยินอหย่างเลย
อืม ไม่ค่ะ
เดี๋ยวโทรกลับ เดี๋ยวโอนแล้วจะโทรบอกแป๊บหนึ่ง กินข้าว ยังคือว่าบริยิน
ครับ
ปิดเครื่องแล้วเปิดใหม่ดีกว่าจะรีสตาร์ท
ไม่ขาดไม่ได้
แต่ว่าแม่นมาสู ซื้อมาหลายปีเลย เห็ดตกมือดุได้เห็ดหลุดมือดุ หอมมาเลย มันพักแกมเจียวพัฒนาความแซ่บ เนาะอะไร ต้องกินแบบมีเสียงแซ่บ กินบ่มีเสียงบ่แซ่บเลย แจ่วทรงเครื่องไปมา มันก็พี่น้องแซ่บอะไรเหรอ เอาพิซซ่ามาแลกก็ไม่ยอม ก็อย่าพูดไปเบิ่งนางผีเฮือนผีคมมาขอย่านผี
โทรศัพท์เช้าไร
อยากโซ่กระโตกให้ พี่สลาเบิ่งกะเละถ่ายคลิปให้เราเบิ่ง
เอาอยู่ใส่แต่โทรศัพท์ก่อน
อือหือ
ฮัลโหล อยู่ห้อง
มาทุกคน
กินข้าวมาเด้อ กินข้าว
พัก
กำลังกิน หลายอย่าง อยู่กับเอื้อยสองคนนี่แหละ
ข่าวถ่ายคลิปอยู่เด้อ เริ่มเด้อ
เอื้อยมาถ่ายคลิปอยู่
อือหือ เรามาแรกก็ไม่ยอม เขาไปหาน้องพิมพ์มันเนี่ย เดี๋ยวเบิ้งอะไรกลับบ้านไปน้องเลยดีใจ คือว่าสิบเกิน2 อาทิตย์ คือว่า ถ้าไว้ก่อนกันดีเนาะสไลด์เนาะ
อืม
อื้อหือ อร่อยมาก ดีใจเต็มดอกเต็มดองทาก่อนแหละ
เอา เอาลูกเขา
เราเสียกลับมาทำงานอีกบ่ ฟังเบิ่งสิ Thank you เขาเราแซ่บเนาะ
ข้าวเจ้าหอมมะลิ
บ้านนี่เขาไปซื้อห้างนี่เลย เจ้าก็ซื้อห้างนี่ละบ้าน อีกห้างหนึ่ง อร่อยมาก มาพี่น้อง กินข้าวกับธุระทั้งบ้านแพทมาพี่น้องเอ้ย กินแบบมีความสุขมาก พาไปยุมีไปอยู่หลังเงียบเงียบ